ที่ลำไทรลำลูกกาปทุมธานีนะครับไปติดตามพิธีพุทธาภิเษกหล่อพระพุทธเบญจมงคลหรือว่าพระห้าพี่น้องนะครับไปดูเกจิอาจารย์ดังมารวมตัวกันที่นั่นครับ เนี่ยครับเกจิคณาจารย์ชื่อดังร่วมนั่งปรกอธิษฐานจิตปลุกเสกภายในพิธีพุทธาภิเษกหล่อพระพุทธเบญจมงคลหรือว่าพระห้าพี่น้องในครั้งนี้นะครับประกอบไปด้วยพระราชวนาภิธานท่านเจ้าอาวาสวัดโสธรวรารามวรวิหารพระธรรมชิรานุวัตรท่านเจ้าอาวาสวัดไร่ขิงนะครับพระราชเสนาบดีเจ้าอาวาสวัดบางพลีใหญ่ในพระสมุทรวณิชโสพลท่านเจ้าอาวาสวัดเพชรสมุทรวรวิหารหรือว่าวัดบ้านแหลมนะครับพระพุทธรัตนาภิบาลท่านเจ้าอาวาสวัดเขาตะเกรานะครับและพระใบดีกาสุเทพจิตตพโลท่านเจ้าอาวาสวัดดอนใหญ่พระอธิการยุทธนาจิตตธรรมโมท่านเจ้าอาวาสวัดมงคลรัตน์นะครับและพระประหลัดทวีทรัพย์ท่านเจ้าอาวาสวัดนิเวศราชประดิษฐ์คลองสิบสามปทุมธานีครับ
พระอธิการยุทธนาทิตะธรรมโมเจ้าอาวาสวัดมงคลรัตน์ท่านกล่าวนะคะว่าพิธีเททองหล่อพระห้าพี่น้องในครั้งนี้วัตถุประสงค์เพื่อนำรายได้นำมาก่อสร้างวิหารครอบหลวงพ่อแก้วนิมิตรและซ่อมแซมศาลาการประเรียนที่ชำรุดทรุดโทรมนั่นเองค่ะ
ครับทางด้านคุณพิสิทธิ์ตีระบูรณพงศ์นะครับท่านนายกเทศมนตรีตำบลลำไทรและคุณชาลิสาใจดีท่านเจ้าของเฉาก๊วยดีเอ็มดอนเมืองนะครับก็สมทบทุนในการก่อสร้างวิหารและซ่อมแซมศาลาการประเรียนที่ชำรุดทรุดโทรมในครั้งนี้ด้วยครับ
ซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะในพิธีเททองหล่อพระครั้งนี้ค่ะก็มีบรรดาพุทธศาสนิกชนเข้าร่วมงานแล้วก็มาร่วมกันทำบุญเพื่อนำรายได้ก่อสร้างวิหารซ่อมแซมศาลาการประเรียนที่ชำรุดนะคะได้จิตเมตตาธรรมนะคะจิตอันเป็นกุศลของทุกท่านจำนวนมากโดยมีผู้ไม่ประสงค์ออกนามค่ะนำเงินตราแล้วก็เครื่องใช้โบราณที่ใช้ในการแลกเปลี่ยนซื้อขายสมัยโบราณเนี่ยแหละค่ะคาดกันว่าน่าจะอยู่ในสมัยทวารวดีนะคะได้นำไปบรรจุในพิธีเททองหล่อพระห้าพี่น้องในครั้งนี้ด้วยค่ะ